เฮ้ย ทำไมน้ำไม่ไหลวะ โอ้ น้ำก็หมด มันจะล้างหน้าแปรงฟันยังไงวะเนี่ย ฮัลโหลครับคุณอาร์ม น้ำไม่ไหลไม่แจ้งลูกบ้านเลย
เอาเรามีการแจ้งแล้วครับลูกบ้าน
แจ้งผ่านทางไหนครับ ผมไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายครับเรามีการแจ้งผ่านไลน์กลุ่มเรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้วันอะไรวะเนี่ย น้ำก็ไม่ไหล น้ำในตู้เย็นก็หมด ล้างหน้าแปรงฟันก็ไม่ได้ แล้วไลน์กลุ่ม กูก็มีเป็นร้อยกลุ่ม ทั้งเรื่อง
พี่จ๋ายวันนี้เรานัดช่างมาเปลี่ยนหลอดไฟไม่ใช่เหรอพี่เรานัดกันไว้ด้วยบ่ายสองนะนี่มันบ่ายสองแล้วนะ
อ้าวเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่ลองโทรตามที่นิติดูว่าช่างมาถึงไหนแล้วเนาะ ฮัลโหลครับ เออ ช่างเมื่อไหร่จะเข้ามาซ่อมหลอดไฟครับเนี่ย อ๋อ โอเคได้ครับ มาถึงแล้วก็ขอเรียกเลยนะครับ
One hour later.
พี่จ๋ายนี่มันบ่ายสามแล้วนะพี่ทำไมช่างยังไม่มาเปลี่ยนหลอดไฟให้เราอีก
อืม อ้าวผ่านมาชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ลองโทรถามช่างอีกทีนึง
เร็วๆเลย
เดี๋ยวลองดูเขาเขาน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละพี่ว่า
โหจะถึงตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วละ
<laughs> ตัดสายแล้ว
อะไรเนี่ย อ้าวทำไมไฟไม่ติดเนี่ย
อืม
ทำไมอยู่ดีไฟไม่ติดเนี่ย อ๋อ ลืมจ่ายค่าไฟนี่หว่า
แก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 เนี่ยเราซื้อกล้องมากล้องตัวใหม่
ไหนมาดูซิ ซื้อใหม่ก็เหรอมีกี่กล้องเนี่ยที่บ้านเราเนี่ย
เออ <laughs>
อ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวติดตั้งเนี่ยซื้อมาทีไรเนี่ยก็ต้องมาเดือดร้อนเพื่อนฝูงอีกแล้วเนี่ยอ่ะสแกนสิ
แป๊บนึงนะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็สแกนแล้วก็ติดตั้งเนี่ยง่ายนิดเดียวแป๊บที่แกมาดูซิ โทษนะ แอปมีกี่หน้าแล้วเนี่ยไหนดูซิ เนี่ย จะครบยี่สิบหน้าอยู่แล้วเนี่ย แล้วจะจำไหมเนี่ยว่ากล้องไหนดูห้องใครยังไงเนี่ย พอได้แล้วนะไม่ต้องมาซื้อไปส่องคนอื่นเขาเยอะแล้วนะ
นี่เธอ ค่าไฟเดือนนี้ขึ้นอีกแล้วนะ เป็นเพราะเธอเนี่ยเล่นแต่เกมตื่นสาย ออกไปทำงานก็ไม่เช็คว่าปิดไฟปิดแอร์ไหม
บ่นอะไรนักหนาเนี่ย
ขึ้นตลอดเลยค่าไฟเนี่ย
บ่นตลอดเลยรำคาญแล้วเนี่ย
ก็ค่าไฟมันขึ้นน่ะ
โอ้ยไป
พวกเราอายุก็ปูนนี้แล้ว อยู่บ้านคนเดียว ระวังตัวนะครับพี่ ผมเป็นห่วงพี่นะ เดี๋ยวผมจะรีบกลับมานะครับ
จ้ะโชคดีนะ
Five minutes later.
เฮ้ยทำงานวันนี้เหนื่อยจริงเลยฮะ เสงี่ยม ตัว ตัวเป็นอะไร ตัวอย่ายิ้ม ตัวบอกเขามาตัวเป็นอะไร ไหนว่าจะระวังตัว ไหน อะไรเสียหายบ้างหรือเปล่า อกอีแป้งจะแตก